สวัสดีค่ะ น้องหน่อยนะ หน่อยอมรนะก็หน่อยธนัฏฐา แล้วก็พี่ป๊อกนะ สุขญานะคะ <laughs> ไม่รู้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกหรือยังนะ อันนี้คือผลงานของน้องเนาะที่พี่ๆอยากดูอยากเห็นเนาะ น้องๆอยากเห็นนะ แล้วก็อันทำเสร็จแล้วขอดูหน่อยนะ พอดีใบ อะไรนะ ผักขะแยงอะ <laughs> น้องแจ๊ดเนาะเขาไม่เคยทำกับข้าวไงก็ไปใส่ในตู้ไอ้ ตู้ช่องฟรีซนะ <laughs> เก็บในช่องฟรีซมันก็เลยสีมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ <laughs> จริงๆมันต้องเขียวนะเขียวเต็มหม้อเลยนะ ก็เลยเห็นอย่างนี้แต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลยนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเนาะในหม้อนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นแจ๊ดเป็นน้องออนเป็นพี่ป๊อกเป็นน้องหน่อยอมรมะลิกุลนะที่อยากดูเนาะแล้วก็น้องน้อยธนัฏฐาแก้วมาลาเนาะขอให้ทุกท่านได้มีความสุขร่วมกัน แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้นะขอให้ทุกท่านได้ รับประทานอาหารอร่อยๆนะแบบคลิปนี้เลยนะ ใครอยากกินก็ไปหาซื้อเอานะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ